His back is against the wall, and uh, he's now he's talking about new false flags he's setting up, including they're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful about, about what's about to come.
Силы Российской Федерации не планировали и не наносят никаких ударов по украинским объектам хранения или выработки ядовитых веществ.
นี่คือท่าทีระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในสงครามยูเครนต่อข้อกล่าวหาการใช้อาวุธชีวภาพและอาวุธเคมีนะครับ เรื่องการใช้อาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพในสงครามยูเครนเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รัสเซียยังไม่บุกยูเครนด้วยซ้ำครับ และจนถึงตอนนี้รัสเซียก็บุกยูเครนมาแล้วเกือบหนึ่งเดือน เรื่องนี้ก็ยังถูกพูดถึงอยู่ และดูมีแนวโน้มว่าการใช้อาวุธที่รุนแรงทั้งสองชนิดจะเกิดขึ้นในสงครามยูเครนหรือไม่ แน่นอนนะครับว่าไม่มีใครรู้อนาคตว่าจะมีการใช้อาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพในสงครามยูเครนหรือเปล่า เช่นเดียวกับไม่มีใครมั่นใจได้เลยนะครับว่าสงครามยูเครนที่ผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งเดือนและยังมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นจะพัฒนากลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ แต่ในวันนี้ผมจอมพลดาวสุโขและ World Wide Brief ก็จะมารวบรวมข้อกล่าวหาของมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ รัสเซียหรือแม้กระทั่งจีนที่ระบุถึงความเสี่ยงการใช้อาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพในสงครามยูเครนมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นกล่าวโทษกันไปมา ต่างฝ่ายต่างอ้างข้อมูลที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และอาจมีเรื่องไม่พอใจต่อกันเป็นทุนเดิมอยู่ด้วยครับ ก็เลยขยายปมตอบโต้กันไปมาจนถึงปัจจุบัน การพูดถึงการใช้อาวุธเคมีอาวุธชีวภาพในสงครามยูเครนล่าสุดถูกเปิดประเด็นอีกครั้งจากนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐโดยมองนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินกำลังหลังพิงฝาทำให้อาจพิจารณาการใช้อาวุธเคมี ความน่าสนใจของประธานาธิบดีไบเดนคือการย้ำครับว่าหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่ารัสเซียอาจใช้อาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพในสงครามยูเครนคือการที่รัสเซียเองมัวแต่กล่าวหาสหรัฐว่ามีอาวุธเหล่านี้ในยูเครน ซึ่งทางการสหรัฐชี้ว่ารัสเซียได้สร้างข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยและสหรัฐมองว่านี่เป็นภาพมุมกลับที่ทำให้ได้รู้ว่ารัสเซียต่างหากที่เป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงเรื่องอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพอยู่
And so his back is against the wall, and uh, he's now he's talking about new false flags he's setting up, including he's asserting that we, America, have biological as well as chemical weapons in Europe. Simply not true. I guarantee you. They're also suggesting that Ukraine has biological and chemical weapons in Ukraine. That's a clear sign he's considering using both of those. He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful about, about what's about to come.
โดยข้อกล่าวหาของรัสเซียที่ระบุว่าสหรัฐไปสร้างห้องแลบชีวภาพในยูเครนก็เป็นข้อกล่าวหาที่มีมานานหลายปีแล้วนะครับและถูกนำมาอธิบายซ้ำในสงครามยูเครนรอบนี้ด้วย ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุแบบนี้ครับว่ากองทัพได้พบหลักฐานว่าสหรัฐได้สนับสนุนการวิจัยอาวุธชีวภาพที่บริเวณชายแดนยูเครนรัสเซียโดยรัสเซียชี้ว่ามีทั้งเชื้อแอนแทรกเชื้อกาฬโรคเชื้ออหิวาตกโรคและเชื้อทูลารีเมีย สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้แทนรัสเซียประจำสหประชาชาติอ้างข้อมูลกระทรวงกลาโหมรัสเซียโดยย้ำนะครับว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐสนับสนุนโครงการด้านชีวภาพทางการทหารในยูเครนพร้อมระบุครับว่ารัสเซียพบห้องแลบชีวภาพอย่างน้อย สามสิบ แห่งที่เก็บเชื้ออันตรายข้อมูลจากรัสเซียถูกชาติส่วนใหญ่ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติปฏิเสธนะครับโดยมองว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานขณะที่จีนเรียกร้องให้สหรัฐเปิดเผยรายละเอียดอย่างตรงไปตรงมาหลายฝ่ายมองนะครับว่านี่เป็นท่าทีตอบโต้ของจีนครับที่ติดค้างมาตั้งแต่ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับต้นตอโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลสหรัฐสั่งให้มีการสอบสวนอย่างจริงจังว่าตกลงแล้วโควิดหลุดจากห้องแลบจีนหรือไม่ซึ่งก็ทำให้ในตอนนั้นจีนได้ตอบโต้กลับไปนะครับว่าจีนเองก็สงสัยห้องแลบสหรัฐเหมือนกันว่าจะเป็นต้นตอโควิด สิบเก้า หรือเปล่า ผู้แทนจีนประจำสหประชาชาติระบุนะครับว่าถ้าสหรัฐชี้ว่าข้อมูลจากรัสเซียเป็นข่าวปลอมก็ควรจะเปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนให้ประชาคมโลกได้รับทราบพร้อมอ้างนะครับว่าสหรัฐมีห้องแลบ สามร้อยสามสิบหก แห่งทั่วโลกจากข้อมูลที่สหรัฐเปิดเผยกับอนุสัญญาห้ามอาวุธชีวภาพ สำนักข่าวซินหัวสื่อของทางการจีนรายงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าห้องแลบทั้ง สามร้อยสามสิบหก แห่งที่สหรัฐสนับสนุนนั้นอยู่ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าโครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพหรือ บี ที อาร์ พี ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ สื่อของจีนยังระบุด้วยนะครับว่าโครงการนี้ได้มอบงบประมาณลับให้กับห้องแลบชีวภาพในหลายประเทศทั่วโลกด้วย แต่ถ้าถามว่าโครงการนี้เป็นโครงการลับขนาดนั้นไหมคำตอบคือไม่ได้ลับขนาดนั้นนะครับเพราะที่ผ่านมาโครงการเหล่านี้ก็ถูกเปิดเผยเป็นวงกว้างสามารถหาข้อมูลได้ทั่วไปครับแต่ก็มีบางโครงการเหมือนกันที่ไม่ได้มีรายละเอียดมากนัก เพราะจากการค้นหาโครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพหรือ บี ที อาร์ พี ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเราพบข้อมูลมากมายที่ระบุถึงเป้าหมายตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นโครงการที่ต้องการจัดการกับอาวุธชีวภาพครับโดยเฉพาะอาวุธที่พัฒนาโดยอดีตสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นและยังมีหลงเหลืออยู่ในอดีตชาติโซเวียตต่างๆรวมทั้งในจอร์เจียและยูเครนด้วยนี่เป็นคลิปวิดีโอจากสถานทูตสหรัฐประจำยูเครนเผยแพร่มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการออกมายืนยันว่างานวิจัยภายใต้โครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพ หรือ บี ที อาร์ พี ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่ได้มีเป้าหมายพัฒนาอาวุธชีวภาพแบบที่รัสเซียกล่าวหามาตลอด แต่ก็ยอมรับว่างานที่ทำอยู่ค่อนข้างซับซ้อน และยากเหมือนกันที่จะอธิบายให้คนภายนอกเข้าใจ ขณะเดียวกันโครงการนี้ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังระบุนะครับว่าปัจจุบันเป้าหมายของโครงการมุ่งเน้นไปที่การจัดการประเมินความเสี่ยงเชื้อโรคและโรคระบาดมากกว่า เว็บไซต์ Global Biodefense ซึ่งเป็นสื่อที่รายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงทางชีวภาพทั่วโลก รายงานเมื่อปีที่แล้วถึงหนึ่งในเรื่องที่ถูกระบุว่าเป็นความสำเร็จของโครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพ คือการสนับสนุนอุปกรณ์ให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของไทยครับ จนสามารถระบุได้ถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกประเทศจีนได้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามยังมีข้อมูลที่เราพบอีกไม่น้อยที่น่าสนใจและยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนมากนักนะครับ เช่นในรายงานเดียวกันของ Global Biodefense ระบุครับว่าโครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพ เป็นความร่วมมือทางการทหารเพียงอย่างเดียวที่เกิดขึ้น ระหว่างกระทรวงกลาโหมสหรัฐกับกองทัพกัมพูชา แต่ในรายงานก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับส่วนความกังวลการใช้อาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพจากฝั่งรัสเซียก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เพราะรัสเซียเคยมีประวัติถูกกล่าวหาว่าใช้สารเคมีในรูปแบบของสารพิษ จัดการกับผู้เห็นต่างทางการเมืองของรัฐบาลมาแล้วอย่างน้อยสองราย ในช่วงไม่ถึงห้าปีที่ผ่านมาครับ โดยรัสเซียถูกกล่าวหาว่าใช้สารพิษที่มีชื่อว่าโนวิช็อกจัดการกับนายเซอร์กีสกรีพาว อดีตสายลับรัสเซียที่แอบให้ข้อมูลลับกับรัฐบาลอังกฤษครับโดยเขาถูกวางยาด้วยสารพิษชนิดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งนายอเล็กเซย์ นาวานีผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญคู่ปรับอันดับหนึ่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็เคยถูกวางยาพิษด้วยสารพิษนี้เช่นกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสารพิษโนวิช็อกเป็นยาพิษสูตรที่ขนานนามว่ามีแต่สหภาพโซเวียตและรัสเซียเท่านั้นแหละครับที่พัฒนาขึ้นมา ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ารัสเซียปฏิเสธความเกี่ยวข้องต่อการวางยาพิษต่อผู้เห็นต่างทางการเมืองเหล่านี้แหละครับ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือค้นหาผ่านชื่อร้าน พิมพ์คำว่า workpoint today